สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนายภูริภัทร จันทร์ภูชงค์เลขที่9ครับ
ดิฉันนางสาวเกตกนกชัยจันทร์เลขที่17ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมลทองจันทร์เลขที่24ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุรางค์พิมลเข็มกลัดเลขที่27ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการเมื่อเกิดภูเขาไฟระเบิดนะคะ การเตรียมความพร้อมก่อนเกิดภูเขาไฟระเบิดนะคะ 1. ศึกษาระบบเตือนภัยและเส้นทางอพยพของท้องถิ่นอยู่เสมอค่ะ 2. ร่วมกันวางแผนการอพยพและจุดนัดพบของตนและครอบครัวค่ะ 3. เตรียมอุปกรณ์ยังชีพนะคะ เช่น ยา น้ำ อาหาร แมส power bank และสิ่งของที่จำเป็นค่ะ 4. ศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ 5. ติดตามข่าวสารอยู่เสมอค่ะ ทางอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลต่างๆนะคะ
การปฏิบัติตนขณะเกิดภูเขาไฟระเบิดนะคะ 1. พยายามควบคุมสติอย่าตื่นตระหนก 2. หากไม่ต้องอพยพให้อยู่ภายในอาคารที่ปิดมิดชิด และใส่เสื้อผ้าให้รัดกุมมากที่สุด และใช้ผ้าหรือหน้ากากปิดปากและจมูก เพื่อป้องกันฝุ่น 3. หากอยู่ในที่โล่งให้หลบเข้าในอาคารหรือที่กำบังที่มิดชิดให้เร็วที่สุด 4. หลีกเลี่ยงอันตรายจากลาวาหลากโดยไม่อยู่บริเวณที่ต่ำหรือบริเวณที่เป็นแอ่ง 5. หลีกเลี่ยงอันตรายจากแก๊สโดยให้อยู่บริเวณเหนือลม 6. หลีกเลี่ยงอันตรายจากโคลนถล่มโดยอยู่ห่างจากปลายแม่น้ำหรือช่องหุบเขา
การปฏิบัติตนหลังจากเกิดภูเขาไฟระเบิด 1. ควรตรวจสอบตนเองและบุคคลข้างเคียงว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ และทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ 2. ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอ เพื่อป้องกันเศษแก้วหรือวัสดุแหลมคมอื่น ๆ และสิ่งหักพัง ซึ่งอาจทำให้เกิดการได้รับบาดเจ็บค่ะ 3. เปิดวิทยุฟังคำแนะนำฉุกเฉิน หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ นอกจากมีความจำเป็นค่ะ 4. อย่าแพร่ข่าวลือ 5. หากมีการอพยพ จะกลับเข้าไปในที่เสี่ยงภัยได้เมื่อมีประกาศจากศูนย์เตือนภัยค่ะ
พวกเราขอจบวิธีการสาธิตการเกิดภูเขาไฟระเบิดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ